โอเคนะครับสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีๆนะครับจากแอปหาเงินมาใหม่เนาะสำหรับใครที่อยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับเข้า True Money Wallet ล่าสุดเนาะเป็นแอปทำเงินมาใหม่นะเป็นการที่เราเล่นเกมนะครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิ้งค์ดาวน์โหลดแอปเนาะกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกเข้ามานะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกนะประมาณนี้เนาะเรากดดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับมันก็จะได้เข้ามาหน้าต่างเมนูการดาวน์โหลดเนาะตัวนี้จะมีแค่ใน Android นะครับในส่วน iOS จะไม่มีดาวน์โหลดเนาะนี่ก็ประมาณนี้นะครับแอปนี้มีคนดาวน์โหลดเยอะมากนะครับก็กดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่กดเข้ามาเสร็จนะครับตัวนี้นะครับมันก็จะให้เราลงทะเบียนก่อนเนาะเราลงทะเบียนเสร็จนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เนาะเราจะสังเกตเห็นตัวรูปตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่รหัส ID คำเชิญตามผมได้เลยนะครับก็จะเป็น 31539990 นะครับจากนั้นกดส่งเนาะตัวนี้จะได้รับธนบัตรสีเขียวนะครับธนบัตรสีเขียวตัวนี้นะครับยังไงเนาะแล้วก็สามารถทำเงินยังไงนะครับเราสามารถไปทำได้นะครับนี่วิธีการรับธนบัตรเขียวนะสำรวจแผนที่นะครับอัปเกรดตัวแทนเนาะตัวนี้สามารถไปทำได้นะครับเนี่ยเรากดไปทำได้นะนี่ซึ่งการอัพแต่ละรอบเนี่ยตัวนี้จะได้ในส่วนของเนี่ยจะมีงานประจำวันให้เราทำเนาะเราสามารถทำได้นะครับแล้วก็มาเล่นเกมได้เลยเนาะซึ่งการเล่นเกมก็กดเริ่มเล่น แล้วก็ไปทำการเล่นเกมได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาทำการเล่นเกมได้เลยนะครับเรากดเริ่มเล่นได้เลยเนาะ นี่กดไปนะครับแล้วเราก็เลื่อนนะครับหน้าจออย่างนี้นะ ก็คือการเล่นหลักๆ มีประมาณนี้เลยนะครับนี่สามารถเลือกในส่วนอาวุธนะครับ ที่เราจะอัปเกรดนะครับให้โจมตีศัตรู เก่งขึ้นเนาะนี่ประมาณนี้นะครับนี่ขอเลือกเป็นปืนเลเซอร์แล้วกันนะครับ ปืนเลเซอร์ก็คืออยู่ใกล้ๆเนี่ยจะยิงแรงมากๆเลยนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่การเล่นหลักๆมีประมาณนี้นะ ไซเบอร์ดีกว่านะครับไซเบอร์จะแรงนะ ตอนนี้เลเวล4แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้แอดอยู่เลเวลระดับ 17 นะ ซึ่งบอสแต่ละด่านเนี่ยก็อาจจะ โหดเนาะแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเล่นเสร็จเนี่ยมันจะได้ธนบัตรเขียวนะครับแล้วก็เหรียญด้วยนะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะว่าเล่นตาหนึ่งนะครับมันได้เท่าไหร่นะ ก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ นี่ไอตัวนี้ก็คือ บอสนะครับนี่ตัวนี้ประมาณนี้ตัวนี้ไม่ค่อยโหดนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ รอดูรอดูนะครับ ตัวนี้อย่างที่แอดบอกมันไม่ค่อยโหดนะ อุ้ยไม่ค่อยโหดแต่เลือดจะไปแล้วนะอุ้ยตายตายตายหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยนี่ชนะแล้ว เล่นเสร็จแล้วไงต่อนะครับนี่อย่างที่แอดบอกนะครับธนบัตรสีเขียวนะครับแล้วก็เหรียญเนาะ ซึ่งจะได้ประมาณ 151 เหรียญเลยนะของแอดนะครับซึ่งของคนดูอาจจะแตกต่างกันออกไปเนาะ ก็นำเหรียญตัวนี้แหละนะครับนำมาแลกได้นะขั้นต่ำ10,000 เหรียญนะครับเพื่อแลกเป็นเงิน 10 บาทเนาะซึ่งตอนนี้แอดมีประมาณ 80,000 เหรียญเนาะก็คือ 80 บาทนะประมาณนี้ ก็ ตัวนี้นะครับก็จะมีธนบัตรเขียวด้วยนะครับวิธีการรับธนบัตรเขียวสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจแผนที่สำรวจแผนที่ทำยังไงนะครับเรากดไปสำรวจเนาะซึ่งตัวนี้จะใช้ตั๋วใน2การเล่นเนาะก็คือเพื่อให้ได้มาเนี่ยเราสามารถไปทำงานประจำวันได้นะครับเนี่ยการดาวน์โหลดแอปหรือดูวิดีโอนะครับสะสมเนาะผ่านระดับ10นะครับเวลาออนไลน์30อะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยมันก็จะมีบอกนะว่าเราจะได้เปิด map กี่ครั้งนะแล้วเราก็สามารถไปเลือก ถอนได้นะครับซึ่งการที่เราเลือกแต่ละรอบนะครับใน minimap เนี่ยมันก็จะมีรางวัลนะไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเขียวหรือจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญตัวนี้ก็จะเป็นเงินเลยนะครับอย่าง1,200เหรียญเนี่ยก็คือประมาณ1บาทนะครับส่วน49สีเขียวๆตัวนี้นะครับก็คือเป็นเงินจริงๆเลยนะครับรางวัลสูงสุดนะครับก็จะเป็นตู้เซฟแบ็กโกนะครับ650 บาทนะประมาณนี้ใครที่เลือก ใครที่มีในส่วนของการสำรวจทรัพยากรด้านบนนะมุมบนขวาเยอะๆนะก็มาเลือกได้เลยนะครับสามารถเลือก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 นะซึ่ง ก็จะมีให้เลือกประมาณ36 ครั้งเนาะซึ่งแอดก็เลือกประมาณ 5-6 ครั้งหรือไม่ก็10 ครั้งนะก็เจอแล้วเนาะในส่วนของกล่องนี้นะครับแล้วเราก็กดขอแผนที่ใหม่ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับสะสมเลเวลไปเรื่อยๆได้นะครับในส่วนของเกมนี้เนาะก็เป็นเกมหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่นะครับล่าสุดปี 2025 นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำงานหลักๆของแอปนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้แอดก็ระดับ 18 นะครับก็ สามารถเก็บสะสมนะครับใน2เหรียญนะครับเพื่อแลกเป็นเงินรอถอนได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับอัปเดตล่าสุดยังเล่นได้ปกตินะครับในสองการชวนเพื่อนใครที่เป็นสายชวนเพื่อนสามารถมาชวนได้นะคัดลอกเป็น เนื้อหานะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะหารายได้เสริมนะครับเข้า True Money Wallet ล่าสุดนะครับก็ พิจารณาดูกันได้อีกทีเนาะใครที่ดูจนจบก็ฝากเริ่มไปกดไลค์ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเริ่มไปกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอัปเดตล่าสุดมีประมาณนี้ใครที่สงสัยตัวไหนเกี่ยวกับแอปนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ส่วนการเช็คอินรายวันเนาะ ตอนนี้แอดก็ใกล้แล้วเนาะก็คือวันที่ เล่นอีกประมาณ2วันนะแอดก็จะสามารถรับในส่วนของ การเปิด map นะ3รอบได้นะเพราะว่าแอดก็วันที่1วันที่2วันที่3วันที่4เนี่ยเก็บมาหมดแล้วนะตัวนี้วันที่11แล้วนะครับก็คือเล่นตั้งแต่แอปเปิดเลยนะวันนี้วันที่11แล้วนะครับก็ประมาณสัปดาห์2สัปดาห์นะที่แอปตัวนี้เปิดมานะครับใครที่ อยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับก็ตัวนี้ก็พิจารณาดูอีกทีกันได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับหากเรา เช็คอินครบสะสม15วันนะเราจะถูก reset ทั้งหมดนะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับในก่อนในส่วนของการอัปเดตล่าสุดเนาะใครที่อยู่ฝากกดไลค์แล้วกดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้จนจบนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ